ว่าอยากได้บุญ อย่าสิไปหาบุญยาก ว่าแต่นางอยู่เงื่อนศีลหาคบได้บุญโลด มันโจมีอย่างเดียวนี่ก็ถามเจ้าของแน่ มันคือน้ำลูกเศร้าเกิดเอาตัวไม้โลดมันคือน้ำลูกพุทโธ ลูกมาอาศัยเกิดตัว จะว่าเท่านั้น มันเป็นอย่างซี่ตัวชาติก่อนเนี่ยจะเฮ็ดเขาหลาย มันมาเป็นลูกเจ้าได้ตกกับตัวเวท มีหมอหนึ่งหลับไปหัน แม่แม่น่ะทุกข์หลาย หลวงพ่อขนาดจะเป็นทุกข์กับลูกผู้นี้แห้งจะเป็นเบายากจะเป็นเมื่อยน้ำมัน หมอย่อมไปเฮี้ยนย้างคำมากเลยขายของกับบ่ขายซอยไปเที่ยวกับที่หาทุ่มจังมาบอกยังมันกับเหตุมันตึงตึงซื้อๆบาดี ลิโตนแม่มันอาตมาก็เลยถามบารมีคนว่าเป็นอย่างลูกผู้นี้เป็นอย่างสี่ เพิ่นก็เลยบอกว่า หมอนี่ในอดีตชาติเป็นขี้เหล้า ผู้เป็นแม่เป็นเศรษฐี บัดขี้เหล้าก็เลยว่าเศรษฐีขอเงินขี้เหล้าแน่ บักข้างมึงสแต็กแต่เราก็เศร้า บางเรื่องมาขอเงินขี้เหล้าแต่ท่านไปแน่ เศรษฐีเลยขี้ที่ตายเลยว้ายขี้เดียดได้เศรษฐีตุ้ย มือหลังมาอีกเศรษฐีของเงินแน่ขี้เหล้า ว้าวว้าวกูใส่เข้าไปแน่เจ้าผู้ช่าง กูขออาฆาตเอียนี่ถ้ากูเกิดชาติไหนถ้าพอกันมึงกูสิล้างสิผานมึงมันว่าตัวนี้หลุดมาอีหลี บ่เป็นลูกอีหลีได้เป็นลูกกรรมลูกเวร อาตมาก็เลยบอกว่าให้ผ้ามันมา เอามาตัดกรรมตัดเวรกัน ถวายสังฆทานแต่งขันหาขอขมาซึ่งกันและกัน ลูกขอขมาแม่แม่ขอโทษลูกตัดกรรมตัดเวรขอบารมีทั้งเทิงเป็นพยาน มันจึงเศร้า กิริยามารยาทบัดเบิงมั่นใหญ่ลูกสามคน ลูกแท้น่ะนั่งสง่าผ่าเผยยิ้มก็พ่อก็แม่แต่บอกกะดีนั่งก้มหน้าลูกเดียว บ่เหลียวผมไผ ว่าเป็นคนแปลกหน้าเลยเลยกิริยามันเกิดมาเนี่ย เออนี่ลูกเทียมตัวนั่นคือกันที่เคิมน่ะ มันเป็นลูกอีหลี โตกับโตเว้นจะไปว่าเขาตีละแหงสร้างแหงพอ บ่อู้แล้วบ่บ่อู้อู้อยู่หันผู้เดียว พอรวยหนีก็รวยหนี ให้เมื่อบ้านไปจุดธูปอยู่บ้านพุ่น สาธุเด้อคุณพระพุทธเจ้าเป็นพระท่านเป็นพยานในพระน้อยแน่ ทาบักนี ไปบวช ผู้ข้าสิรักษาศีลแปดถวายให้เลยสามเดือน ให้ได้บ่ล่ะศีลแปด อธิษฐานเลยถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงผู้ข้า เจ้าก็ถามมันเศร้าเมาให้เจ้า จุดธูปสิบหกดอกมาลูกหลานมาแม่ขอโทษแน่ ให้แม่ขอโทษเด้อกรรมใดเวรใดในอดีตศาสตร์แม่เคยเห็นกระลูกเอาโหสิกรรมให้แม่เด้อ ขอโทษมันเราก็ให้มันขอโทษเจ้าตัดกรรมตัดเวรกันเด้อเฮา อย่ามีกรรมมีเวรต่อกันให้มันไปบวช ถ้าเจ้าอธิษฐานถ้าลูกผู้ขาบวชศีลรักษาศีลแปดสามเดือนเลยเข้าพรรษา บวชวัดไหนก็สร้างว่าจัน เจ้าอธิษฐานตัวนี้แน่เพราะว่าเจ้าบ่มีบุญในโตเลย กินแต่บุญเก่า เขาอยู่เล่าจนเบิด บุญไม่กับศีลห้าครบ บุญไม่ก็เพิ่มเป็นศีลแปดศีลแปดดิโอ้ยไผเฮ็ดได้นี่นับหมดหนึ่งเลย ได้ฟังหรือบ่ศีลแปด เออ